หน้าหอหญิงตึกนั้นฉันเห็นอยู่ หันมาดูสบตาอุ้ยน่าสน ทำท่าทางกรุ้มกริ่มยิ้มสุขสน หนุ่มหน้ามนยืนอึ้งตะลึงใจ
ต้องนั่งบัสด้วยกันทุกวันเช้า บางครั้งเรายืนเสียดจนเบียดไหล ได้กลิ่นหอมของสาวทุกคราวไป ยิ่งหวั่นไหวอยากสบตาไม่กล้ามอง
อยากเรียกว่าเธอว่าแฟนตัวสำคัญที่เราสองคนรักกันไม่ต้องปกปิด ถึงความรักของเรามันยิ่งใหญ่มากฉันอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันรักเธอจริง
แล้วค่อยสานสัมพันธ์อันปึกแผ่น อยากเรียกว่าแฟนรักแฟนมาจากเราสอง อยากให้เธอนอกรอบที่ครอบครองถ้าหากท้องก็จะรับกับที่ทำ
แต่คนเป็นวัยรุ่นมันวุ่นนัก เมื่อความรักว้าวุ่นไกลใจถลำ ได้แต่คิดได้แต่เพ้อปล่อยเข้าไปใจเจ้ากรรมอดทนช้ำได้แต่มองไอ้คนบ้าช่างน่าอายอยากเรียกว่าเธอว่าแฟนตัวสำคัญที่เราสองคนรักกันไม่ต้องปกปิด ถึงความรักของเรามันยิ่งใหญ่มากฉันอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันรักเธอจริง แล้วคอยสร้างสรรค์สัมพันธ์อันปึกแผ่น อยากเรียกว่าแฟนรักแฟนมาจากเราสอง อยากให้เธอนอกรอบได้ครอบครองถ้าหากท้องก็จะรับกับที่ทำแต่ความเป็นวัยรุ่นมันวุ่นนัก เมื่อความรักว่าวันไกลใจเธอล้ำ ได้แต่คิดได้แต่เพ้อปล่อยเข้าไปใจเจ้ากรรมอดทนช้ำได้แต่มองไอ้คนบ้าชนะ อยากเรียกว่าเธอว่าแฟนตัวสำคัญที่เราสองคนรักกันไม่ต้องปกปิด ถึงความรักของเรามันยิ่งใหญ่มากฉันอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันรักเธอจริง จากความสัมพันธ์นั้นปึกแผ่น อยากเรียกว่าแฟนรักแฟนมาจากเราสอง อยากให้เธอนอกรอบได้ครอบครองถ้าหากท้องก็จะรับกับที่ทำแต่คนเป็นวัยรุ่นมันวุ่นนัก เมื่อความรักว้าวุ่นไกลใจถลำได้แต่คิดได้แต่เพ้อปล่อยเข้าไปใจเจ้ากรรมอดทนช้ำได้แต่มองไอ้คนบ้าชนน่าอาย